ปลดแอกที่เราโดนเอารัดเอาเปรียบมาตลอดปีตลอดชาติ ซึ่งเป็นชาวนาไทยเท่านั้นที่โดนเอารัดเอาเปรียบ ประเทศอื่นคงไม่เหมือนเรา คิดว่าก็คงไม่เหมือนเรา เพราะว่าประเทศเราพวกนายทุนหรือทุนสามัญเนี่ยหากินด้วยตามอิสระ ไม่มีใครบังคับยับยั้ง ชาวนาถึงเป็นอย่างนี้ พวกเราคิดว่าเรามาถูกทาง มาจะแก้ต้นตอปัญหายั่งยืน จะต้องแก้ให้ชาวนา ปัญหาตรงนี้จะต้องปลดในเรื่องการผลิต ต้องทำให้ปุ๋ยถูกลงให้ได้ และจะต้องประกันราคาข้าว เนื่องจากว่าที่จริงมันได้อยู่แล้ว แต่เขาไม่ให้ ไอ้ที่พูดไม่ใช่ว่าเก่ง ไม่ใช่ว่าจะมีความสามารถ อันที่จริงมันสมควรจะเป็น 19-20 บาทอยู่แล้ว แต่เขาไม่ให้ เรามาแก้ตรงที่ว่าทำให้เขาให้เรานี่แหละ ทำให้เขาปลดแอกเราได้ คือเราจึงกล้าประกันว่าสมาพันธ์ชาวนาแห่งประเทศไทย จึงกล้าประกันราคาขั้นต่ำ 18 บาท ทุกฤดูกาลให้ได้ แต่ยังไงเสียวันนี้ผมว่าสาระสำคัญเราต้องปลดแอกชาวนาในเรื่องราคา ประกันราคา 18 บาทให้จงได้ ให้ชาวนาเข้าใจว่าข้าวเป็นข้าวเรา เราจะต้องไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ เราต้องปลดแอกชาวนาจากนายทุนกลุ่มสามัญ เพราะว่าเราต้องปราบไปทีละเล็กละน้อย ถ้าเราไม่ปราบเลยพ่อแม่พี่น้องก็จะหนักอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราปรารถนาเหลือเกินว่าเราจะไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลัง ชาวนาไทยจะต้องเจริญรุ่งเรือง อย่างน้อยก็มีอยู่มีกินลืมตาอ้าปากได้